กงเจียจิ้วถึงเวลาแล้วอากงถึงเวลาในศาลละอากงเจีย สุรามางานเดิมอากง เอาละอากงบอกงานเดิมละ อากงที่เมื่อกี้
แล้ว ถามแล้วอากงข้างๆเขาจะให้เช่า
อ๋อเดี๋ยว
เอาให้อยู่
เนี่ยถาม
อากงเอาอันนี้อากงครับตรงเนี้ย
รู้แล้ว
รู้แล้วอากงจะให้เขาให้เช่าไหมอากง
อยากได้ได้เลยอ่ะไม่อยากเช่า
เอา
สองฝั่งนี้ก่อน
สองเลย
คุย
สองฝั่งเลย
คุยเรื่องใหญ่ก่อนอากงครับวันนั้นเนี่ยเจียแกลอยไปเนี่ยท่าน
มันเคย
เสียงชื่อท่านบอกว่าเนี่ย
ฝั่งนี้ไม่เช่า
คือคณาจารย์เนี่ย
คุย
คุย
อ๋อท่านเสียงชื่อบอกว่า ตรงเนี้ยสกปรกเราก็ทำความสะอาดท่านบอกว่าถ้าสะอาดแล้วเดี๋ยวเจ็กยิกไอ้ช่วยเจ็กยิกจับบ่วงไล่อ่ะอากง
ไร้ สาระ
โอ้อากงไร้สาระไม่ได้อากงมันต้องใช้ มันจะเอ็นจี้อากง มันต้องใช้
ให้ความหวัง
ให้ความหมายเจ็กยิกจับบ่วงอากง จับ บ่วง ไม่แล้วอากงนะตรงนี้นะอากงเรามาปรึกษากันว่า ถ้าที่ปล่อยหัวเนี่ย มันก็ทำหิ้งขึ้นมาใหม่เนี่ยอากงเป็นยังไงอากง ทำหิ้ง ตรงนี้เอาออก
โอ้
มดไปไหนมด มดกลับแล้วเหรอ
เรียกไอเม่นมาไป เรียกไอเม่นมา
กลับแล้วเหรอมดอ่ะ
ไอ้มดไปไหน
เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวครับ
มดนั่นของหวานไป
เทพ โป๊ย เซียน หรือ
ได้
หลบ
ไปตามเข้าไปมุดเข้าไปคือตามไป
เกะกะ เจรจากับท่านก่อน โอ้ยเซียน ชื่อ
ท่านก็ทำที่ให้ เสร็จแล้วท่านทีนี้ก็ถามท่านก่อนว่าได้ไหม ท่านจะลองดูไหม มีคนเขาจะบริจาคทำที่ใหญ่
ไม่ ย้าย
นี่ไง
แต่
แต่
ได้
ได้
ให้แต่ให้
ไม่ย้าย
เพิ่ม ไม่ย้ายแต่ให้เพิ่ม
มีคนเขาจะทำ
แล้ว พระอาจารย์ครับถ้าเพิ่มตรงนี้แล้วจะ ปฏิสถานองค์ไหนหรือยังไงครับอากง
ผู้ใหญ่
มีคนเขาศรัทธา อยากจะสร้าง
เป็นองค์ใหญ่เหมือนเดิม
ให้ทำองค์ใหญ่กว่าเดิม ไว้ตรงนี้แต่
ต้องถามท่านก่อน
เอาตรงนู้นก็อยู่เหมือนเดิม
ว่าท่านจะไปไหม
อ๋อเพิ่มอีกเหรอ
ค่ะ
อากงห
ใหญ่แต่เพิ่ม
ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
มายความว่า
ครับแต่ให้เพิ่ม
ไม่ย้ายแต่ให้เพิ่ม
ถ้าอยากเพิ่มก็เพิ่มได้ เพราะฉะนั้นก็องค์ใหญ่ในข้างละสี่เนาะ
เนี่ยก็ไปเดินดูใกล้ๆที่ฟังว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวนะ อากงครับหมายความว่าตรงนี้จะให้ เพิ่มโป๊ยเซียนตรงนี้อีกใช่เปล่าครับ
ถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มได้แต่ตรงนี้ไม่
ไม่ให้ย้าย
ให้ย้ายให้อยู่เหมือนเดิม
ให้อยู่เหมือนเดิม
แต่ถ้าองค์เล็กนี่ถ้าเปลี่ยนองค์ใหญ่ได้ถ้าเปลี่ยน
โอ้แต่เปลี่ยนองค์ใหญ่ตรงนี้เป็นที่ไม่พอ
บอกเพิ่มได้แต่ไม่ให้ย้าย
หมุนเอาเองเลยเข้าใจยัง
เพิ่ม มา ให้
ในนี้ก็คือศรัทธาทั้งนั้นแหละ
คน
ลองนั่งที่ต้อง
ได้ กราบ
เพิ่มมาให้คนได้บุญ
แสดงว่าที่นี่ก็จะมีโป๊ยเซียนอยู่2จุด
คน เนี่ยครับคนบน
คนบนบาน
เอาไว้คนบน ฝาก ดวงตรงนี้
บนบานโป๊ยเซียน แล้วปักดวงข้างบนโป๊ยเซียนด้วยแล้วที่ตรงนี้ต้องมีองค์ให้สร้างเหล่าตุหรือเปล่าครับ
ให้ ใช้
ให้ใส่ ป้าย
ป้าย ดวง ได้ จะ งาม
ทำแท่นให้ใส่ป้ายฝากดวง คือทำแท่นข้างล่างก็ใส่
ใส่ป้าย
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมกงแบบนี้แล้วตรงนี้โป๊ยเซียน
ให้คนเอา ฝากดวงหยอดใส่ ผ่านตรงนี้
ทำเป็นแท่นแบบนี้เลยใช่ไหมกงต่อมาคล้ายๆกัน
เอาตู้หยอดใส่แล้วก็
นะว่า ขนาด ตามใจ
ตรงนี้เลยนะ แสดงว่าเหมือนเดิม
คุณมาเป็นผู้มาตรง มาได้เพื่อน แต่คุณพี่ฝากไว้ก่อนคุณผู้ชาย ไม่รู้
เซียน คุย ถาม ว่า
ทำเพิ่มได้แต่ไม่มีไม้
ลี หรือ มี เงิน เหรอ เซียนคุยถามว่าหรือมีเงินเหรอ
ก็เดี๋ยวค่อยๆหาอากง
องค์ละอะไรคะเนี่ย
ทำให้ใหม่
อี เรื่อง มาก
เรื่องว่า
หิม
อะไรครับอากง
มานี่ครับ
อากง ก็อากงท่านเซียงจือบอกว่าถ้าทำดีๆท่านจะให้เกียรติที่จับบ่วงอากง
ไร้สาระ
ยังไงก็เป็นความหวังอากง เพราะเขาบอกถ้า ฉุยที่ฉุยก่อยๆอากง แล้วท่านเสียโจ้ก็บอกว่าอยากจะขยายพื้นที่แต่ตอนนี้ขยายยังไม่ได้อากง ท่านก็บอกว่าให้มาปรึกษากันมาคุยกัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรออยู่
ไม่เป็นไร ต้องไปหา
หิม
อะไรครับอากง
บอกว่า
ว่า
องค์ ใหม่ ถ้า ไม่ ได้ ไม่ไม้ จริงจริงครับ ไม้หอม ไม้หรือ
ไม้จวง
ทอง เหลือง ไม่
เอา
ไม่เอา
ไม่ใช่ไม้
หรือไม่ใช่ทองเหลืองไม่เอา
ไม่ใช่ไม้หรือไม่ใช่ทองเหลืองไม่เอานะ
เป็นเรซินไม่เอา
เรซินไม่เอากระเบื้องไม่เอาเป็นไม้เอาไม้กับทองเหลือง ใช่ไหมครับอากง
ถูกต้อง
หลอกขนาด12เลย
มันต้องหา
ไม้หอม
ไม้
ไม้
ดี
ไม้ดีกว่า
ไม้ดีกว่า
เฮงเหรอ
เฮง
ไม่ใช่ เมง
หนึ่ง
ฮง เป็น
เป็น
ทอง เหลือง
เป็นทองเหลือง เราจะไปหาที่คลองเตย
องค์ไม้
องค์ไม้
นั่ง
นั่ง
องค์นั่ง
นั่งให้องค์ยืน
ฮะ
ให้องค์นั่งให้เป็นองค์นั่ง
เป็นองค์นั่ง
อ๋อเป็นองค์นั่งเหรอ
ครับ
มีองค์นั่งอ๋อแสดงอ๋อนี่องค์ยืนตรงนี้จะเป็นองค์
เล็กๆ
คือว่า ท่านคือองค์นั่ง
นั่งครับไม่เห็น
องค์นั่ง
เสียง คุย รัก ที่นี่ แม่คุยรักที่นี่ครับ
ตรงนี้
คุย
ครับแซงคุยรักสารนี้
รักที่นี่
ก็
แล้ว แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว เราตรงนี้ทำได้ ก็เป็นโป๊ยเซียนแต่เป็นปางนั่ง
องค์ไม้
องค์ไม้ก็เป็นของไม่องค์ไม้ก็เป็นองค์ทองเหลือง
ทองเหลืองไม่เอา
ทองเหลืองไม่เอา
ไม่เอาแต่เป็นองค์ไม้แต่ว่าเป็นนั่งใช่ไหมครับองค์
ใหญ่
ใหญ่
ด้วย
ใหญ่ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
เท่ากันองค์กลางได้ไหมท่าน
มันไม่ใช่เฮียต้องดูพื้นที่ก่อนนะเฮียไม่ได้บอกเฮียจะเอา
12
ต้องดูพื้นที่ว่าจะวางได้หรือเปล่า
เอาครับตีจังหวะ
ก็ตีม่วงเลยครับองค์เดียวเหรอท่าน องค์ใหญ่
ไม่
ท่านที่เสร็จตี
ไม่ตีว่ามีองค์ล่างด้วย องค์ ตรงขนาดกลางกลาง
องค์ใหญ่ไหมท่าน
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่องค์ใหญ่
เอาองค์กลางองค์ครับขนาดองค์เท่ากับองค์กลาง
แล้วองค์ใหญ่องค์
จากอ้วง
ครับตีอย่างว่าองค์กลาง ซึ่งคุย ว่า ทำ เล็ก อาย เขา
อากงขนาดไหนอ้าว ขนาด
เท่านั้นเลย
ตี
แต่มี
ตีกับว่าองค์กลางครับขนาดนั้นเลยครับ
16ใช่ไหมท่าน
ไม่รู้
ตีจากวงตรงกลางก็คือไม่
องค์ใหญ่องค์ใหญ่
องค์ใหญ่นะ อากงกระดาษขนาดนี้องค์ขนาดนี้แบบ
ใหญ่กว่านี้ วัดพระธรรม ใส่นั้น
เนี่ย
ให้
เท่าองค์หลีทีกล้วยไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา
ไต้เซียไปไหน ยกไปทำอะไร
ก็กับข้างในครับ
ข้างในอ๋อ
จะหิเยียข้างในครับ
เยียข้างใน
ไต้เซียตรงนี้ใช่ไหมครับต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ไม่
ใช่ใช่16ขนาด
พี่เขียนได้ใช่ไหม
16 22
มีไหม
แต่ ใจ ข้า เฉยเฉย
ใจคงเฉยเฉย เพราะท่านบอกว่าถ้าทำเดี๋ยวท่านจะ เรียกเงินมาเยอะ
ไร้สาระ
ๆความหวังอากงความหวังมันต้องมีความหวังอากงเดี๋ยวก็ต้องหาสารรู้สึกแต่อากง คือถ้าวางแปะตรงนี้มันจะพอไหมเนี่ย แล้ว
ขอ
แล้วอากงครับท่านอย่างนี้วางฝั่งนี้แล้วฝั่ง
เงิน
เงิน
นะ มี ไหม
เดี๋ยวไปขอชาวบ้านชาวเมืองเขาอีก อากงไม่ถูกลอตเตอรี่เลยทำไงไทยเพียก็ปักเตีย ทำไงอากง
ฮ่า
แล้วอากงครับแล้วฝั่งด้านนี้เขาบอกว่าถ้าทำตรงนี้แล้วฝั่งนี้มัน ไม่ balance กันหรือไม่เป็นไร
ใช่
ใช่ มันจะไม่มันไม่ balance กัน
มันจะไม่เท่ากัน
มันจะไม่เท่ากันเลยไม่รู้จะทำยังไง
ข้างละสี่ จบ ได้
อากงเราจะไปรับบริจาคที่ไหน
เราจะไง
เฉพาะอากง
แล้วที่ตรงนี้มันก็จะไม่มีที่วางตรงนี้อากง
บ้านเช่าใช่ไหม
โอยเซียน ไม่ ยอม ไม่ใช่ เจ้าประตูนะ ข้างละสี่ โป๊ยเซียนไม่ยอมไม่ใช่เจ้าประตู
คืออย่างนี้ แรกๆก็ให้ทำตรงนี้ก่อนแล้วถ้าตรงนี้เขาให้เราเช่าเนี่ยเราก็จะย้ายตรงนี้ไปอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมอากง
เขามาบอกให้เช่า
เขาบอกจะให้เช่าอากง
มาเสนอเอง
เขามาบอกแล้ว ว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว เรามีที่ตรงนี้ ให้เขียนว่าอะไรมั่งที่เราจะเอาที่อะไร
ที่เขียน
โอ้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 
มีลายไหมไม่มีลายไม่
เขียนลาย
วิววิววิว
ตั้ง
ลายไม่พอ
พระ
จะส่งลาย มีลาย
ทำไมครับ
โชค โชคลาภ
โอ้ด้านนี้ใช่ไหมครับโอ้ด้านนี้ใช้ชิงเอียะใช่ไหมครับ เป็นพระไทยก็อย่าง
นะ
ศิวลีนี่ได้ โอ้ได้ครับ
พระศิวลีพระศิวลีองค์ที่สามใช่ไหม ตั้งองค์พระ
ศิวลี
รุก ลาภ วิวช่วยหน่อย เอาไหน
คราวนี้ โลกละคราวนี้
อากงก็คือจะทำฝั่งนี้ได้ก็ต้องให้ฝั่งนู้นเขายอมให้เราเช่าพื้นที่อากงว่ายังไงต้องขอให้เขาเช่าพื้นที่ตรงนี้ด้วย
วิว โอ้ ค่อยๆทำ
ค่อยทำใช่ไหมครับ
ค่า เฉย
อากงเฉยๆอยู่แล้วก็เพราะอากงก็ท่านโปยเสียบอกอากงเฉยๆ
ๆข้า สบาย
บาย
ใน
ใน
ที่
ของ
ของ
ข้า
ข้า
ก็อากงสบายท่านโปยเซียนท่านบอกท่าน8องค์ท่านคับแคบ
มาอยู่
ก็ตกลงอากง ที่ถามนะครับก็คือขอข้อสรุปก็คือว่า ตรงนี้เนี่ยอากงก็ให้อนุมัติในการทำได้นะครับผมแล้วก็เป็นองค์โป๊ยเซียนเป็นไม้ องค์นั่งก็ประมาณ16 นิ้วครับและตรงข้างล่างนี่ก็จะเป็น
ที่ฝากดวงสอดฝากดวง
ฝั่ง ต่างๆก็อาจจะวางของไว้ไหว้เจ้าใช่ไหมครับอากง แล้วฝั่งนี้เนี่ย ถึงเวลาค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง ถ้าวางนี้อาจจะวางเป็นองค์พระใช่ไหมครับพระศรีวลี ใช่ไหมที่อากงบอก ใช่ใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้ก็ ขอให้อากง ให้เขาอนุญาตให้เข้าตรงเนี้ย
ตาม วาระ
ถามว่าแล้ว